สวัสดีครับ มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาลองทดสอบนะครับ ระหว่างตัวของไทจินะครับ ก็จะเอามาลองกับอัลเบโดดูนะครับ อยากจะรู้ว่าแพ้ธาตุจะไหวไหมนะครับ ก็อัลเบโดนะครับเป็นอีก ไอ ดี นะครับที่เป็นเลเวลนะครับเก้าดาวเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ อันนี้ก็ทางนี้จากเก้าดาวเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วก็จะมีในส่วนของ buff ประจำเดือนด้วยนะครับ ทั้งลดแร่นะครับ แล้วก็จะปล่อยตัวเร็วนะครับ อันนี้ก็เกียร์ก็ปล่อยตัวเร็วนะครับ แต่ว่าอยากจะลองทดสอบดูนะครับ เวลาเราแพ้ทางนะครับ เจออัลเบโดจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูมาดูกันนะครับว่า skill แรกนะครับเป็น buff นะครับ barrier พื้นที่สี่วินะครับ เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบวิ แล้วก็ฟื้นฟูนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับ สิบวิ ถือว่าดีนะครับ อันที่สองก็จะเป็นยกเลิกอมตะทำ damage สามพันหกร้อย นะครับ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดชะงักนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ skill นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ เวลาเจอไหวพริบก็ถือว่าใช้งานดีพอได้นะครับ ส่วนล่างที่เป็นเก้าดาวนะครับ มันยังไม่ได้หยุดเวลานะครับ ก็อาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ ก็ได้เป็น last attack ก็ถือว่าดีไปนะครับ damage ก็ไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นตัวชนแล้วก็เป็นตัวชนที่มี damage มีเลือดเยอะนะครับ พื้นฐาน base เลือดนะครับ ก็พลังชีวิตนะครับ สิบสี่ ล้านก็พอได้นะครับ ถือว่าตัวพื้นฐานของเลือดเราก็เยอะนะครับ มาดูนะครับว่าตัวอัลเบโดจะเป็นยังไงนะครับ บางคนก็ลืมไปแล้วครับว่าอัลเบโดเป็นยังไงนะครับ เลเวล สิบห้า นะครับ สิบห้า อ่า ได้แล้วนะครับ อัลเบโดนะครับ เกียร์ก็ไม่ได้สุดนะครับ เป็นตัวเก่า แต่ว่าความสามารถก็ยังน่าใช้งานอยู่นะครับ เป็นความสามารถแรกนะครับ กระโดดนะครับ ทะลุอมตะทำ damage สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ไม่หนักมากนะครับ เพราะว่าเป็นตัวชนแต่เป็นธาตุน้ำด้วยนะครับ ทำให้ศัตรูชะงักนะครับ ถือว่าอันตรายนะครับ skill ที่สองนะครับ barrier ในพื้นที่แล้วก็ฟื้นฟูได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเป็นในร่างของความสามารถ hyper นะครับ ความสามารถ hyper ก็จะเป็นการใบ้นะครับ สายว่องไวก็จะดีนะครับ แต่มันถ้ามีเกียร์สุดตัวสุดนะครับ ผมก็น่าจะเอามาใช้งานนะครับ เพราะว่ามันปั่นป่วนดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ แป๊บเดียวนะครับ โดดตีป้อมนะครับ อันตรายมากนะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นเก้าดาวนะครับ ก็อันไหนก็ได้นะครับ มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ร่างในร่างเก้าดาวนะครับ แต่ว่ามันก็น่าจะมีดีขนาดนี้นะครับ แต่ว่าตัวก็เก่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่ายังใช้งานดีนะครับ ก็ขอทดสอบกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อยากรู้นะครับว่าแพ้ทางจะไหวไหมอุ๊ย นี่ครับ จะหลบได้ไหม อ่าดูนะครับ ทางนี้ปล่อยตัวเร็วมากนะครับ แต่ว่านะครับไทจินะครับโดนเข้าไปนะครับ ก็ตีกันไม่ค่อยโดนนะครับ ไทจิก็หลบต้านได้นะครับอ่า แล้วก็พัดไปบ้าง damage ไม่เยอะนะครับเอากันไม่ค่อยลงนะครับแต่วันนี้ครับโดนเข้าไปนะครับโดนนะครับ โดน stun เยอะมากนะครับ นี่ครับติดชะงักนะโดนนะครับโดนนะครับชะงักนะครับ มีตัวเยอะก็จริงนะครับแต่ว่านี่ครับ โดดแต่ละทีนะครับ โดดไปนะครับ ถ้าโดนก็ติดนะครับนี่ครับอันตรายมากนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวที่อยู่ตรงหน้านะครับติด สัญลักษณ์เหมือนไฟฟ้านะครับ นี่ครับยังไงก็นี่ครับ แป๊บเดียวนะครับอัลเบโดก็ตีป้อมนะครับ ไทจิทำ damage ก็ได้นะครับนี่ครับ ต่างฝ่ายต่างตีป้อมนะครับ พออัลเบโดหนึ่งหนึ่งก็มันจะกระโดดนะครับอ่าดูนะครับ สู้กันแบบสูสีนะครับ แต่ว่านี่ครับ ฝั่งนี้ เน้นโดดมาตีป้อมนะครับ ก็พอสู้กันได้นะครับ คือตัวของไทจิก็ จะไม่มีผลต่ออัลเบโดนะครับเพราะว่า ไทจิจะมีผลต่อสายไหวพริบนะครับ แต่ก็อัลเบโดก็เอาไทจิไม่ค่อยลงนะครับพอสู้กันได้สูสีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะรีวิวสั้นๆก่อนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ